หญิงเต้นดิลูก ลำดิหญิงเร็ว
เรื่องไปรับเพื่อเสือ
ครับ
ไปรับ
บ่ฮู้เรื่องแล้วผม
ฮะ
มันอร่อย ใช่ไหม เด็กๆ กินกันถ้าแบบ
หน่วยลูกไปหน่วย
ลูกผมเหรอ
ลูกไม่ลูกไงก็ดีนะ
แม่น
ต้นไหนที่บัวบาน บัว เร็ว เร็ว เร็ว
ลูกผมเหรอ แม่น
ถวายพระอาจารย์ เอา อนุมอม คนไปนั่งนี่เลยก็ได้ นิมนต์พระเพิ่นไหม นิมนต์มาพี่เลย เอาเก้าอี้มานำ เก้าอี้มานะเก้าอี้นะ ไอ้คือบ่ให้สร้างที่ละนะ
ถ้าได้พี่ FC
ฮะ
ถ้าได้มี FC
เอาคือว่าเสือ
บอกสิงก็ลามาของมันต่างหาก เด็กกำลังดันมาจะกินขนุนครับ
ไลฟ์วะละมีออเดอร์อีกบ่
เพิ่นถ่ายรูป
มีไหม กล้วยให้น้องๆได้นะคะ
อันนี้ของสิงมาแล้ว
ได้
เออ
เรียบร้อยหรือเปล่าล่ะ
บอกว่าของสิงต่างหาก
นี่ก็สร้างไว้2,000
เออ
เอาใส่รถพ่วงไว้ก่อนละ
บอกว่าอันนี้ของบักสิงต่างหาก อันนี้ของกูดิ
มันจะตั้งไว้จะไม่
มวนบ่
โนเต้นเร็ว
รักจังเลย อันนี้คือเด็กสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กี่ขวบแล้ว
7ครับ
เอามาไปให้ก็เอามา
นั่ง
นั่งไปเอาน้ำมา
ให้เลยลูกโยนไปเลยลูก
ลูกบัวตัวใหญ่มากหล่อสุดๆคร
เออ จะหัยิบให้ตรงหลวงตาก็ได้นะ
บ
โยนโยน
โยนไปแล้วโยน
โยนเอาเออ โยนไปทางนู้นไกลๆนู้นนะ <laughs> โยนไปไกลๆนู้นทางพี่บัวเดี๋ยวนะเออ อ้าว หญิงอยากกิน เอาโยนทีละอัน เออ
อันนี้กล้วยของพี่ๆครับนั่นแหละ
อ่าครับ
ใช่ครับให้ได้เลยครับ
โยน
นั่งเอาหลานออก
ที่สั่งไว้ 2,000 ครับ
พอละไปพอละเก่งมากเลย เอาละได้
โอ้ยโยนดิน โยนดินใส่ โยนดินใส่
ไปหรอกหลาน ไปซอยดูหลานน้อย
ได้ครับได้เลย
ไปดิ
โอ้ยดีๆ เดี๋ยวเราผู้ใดจะมาจับ
มามาใช่ละเจ้าภาพเนี่ย
เจ้าภาพตก
น้องแอนมานั่งแชมป์
โอเคแม่อยู่ข้างบนกันไหม โอเค
เขาว่าแก้บนกันนะเราก็ไม่รับไม่ทราบเลย แก้บนกันบอก
ไปบวงสรวง
บวงสรวงบวงสรวงอะไรเหรอ
ของแย่ กับคุณแชมป์เขา พอดีเขาสำเร็จเขาก็เลยมีพิธีบวงสรวง ไปแจกมันแก้วลูกเอามันแก้ว
ตั้งนะโมพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ปัตตานิ
ภัตตานิ
สัปริวารานิ
สัปปริวารานิ
สังคัสสะ
สุสังกัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ปัจจยทานานิ
ปัจจยทานานิ
สัปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อมหากัง
อัมมหากัง
ทิคารตัง
ทีฆาลตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัยทานานิ
ปัจจัยทานานิ
สังฆทานทานานิ
สังฆทานทานานิ
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ FC ทั้งหลาย
แก่ FC ทั้งหลาย
ซึ่งมี
ซึ่งมี
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
พี่ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
เฮ้ย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอได้รับผลบุญ
ขอได้รับผลบุญ
รับแล้ว
รับแล้ว
ถ้ามีทุกข์
ถ้ามีทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าได้สุขแล้ว
ถ้าได้สุขแล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
การทำบุญ
การทำบุญ
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
อาสวะไข
อาสวะไข
สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
ท่านกล่าวว่าพระนิพพาน
ท่านขอว่าพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตการ
เบื้องหน้านู่นเธอ
เบื้องหน้านู้นเท
สิาธุสาธุสาธุสาธุ
นสา เอาให้เขาจับให้สร้างไว้
เอาสร้างตัวใดมา
เอาตัวใดก่อน
บัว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 
ทิ้งไปเบิ่งบัวนะ
จำได้บ่นะบัว เอาให้สร้างเลย
เย็บลูก
เก็บลูกเก็บ
เออค่ะ
เอาใส่อีก
เก็บ
เก็บอีก
สาธุ เก็บลูกเก็บ เก็บเอ้ยเก่งมากลูกเออหายตกมันก็ได้ทำบุญเลย
โอ้ยหายตกมันก็มาทำบุญเลยนะครับ
สุขภาพแข็งแรง
ยายนี่อะไรย่า
มะเขือค่ะ
มะเขือเหรอ
จ้า
อาจารย์คะเชิญค่ะ มะเขือหนูที่เคยเก็บมา
ก็หนูเก็บมาค่ะ
ทำไมอ่ะ
จ้ะ
อาจารย์เปิดตัวได้ไหมครับ
กินได้
โอเคประมาณนี้ครับโอเค
อนุโมทนาด้วยนะคะ เก่งมากเลย
พี่บัวเก่งไหมครับแม่สุกัญญาสวัสดีครับ
เก่งมากเลยลูก อุ้ยเก่งเก่ง
โนโนเข้ามา
เก็บ
โน
เก่งมากเลยค่ะ
อย่าให้สร้างเก็บนี่เด้อ
ได้ทำบุญหลัง ตกมัน ค่ะ
ไปกินได้เต็มอยู่มีเต็มมืออยู่เลย
โน
ประมาณโน่
เปิดตัวนิดนึงนะจะได้เห็น ใช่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 
เอาต้นใหญ่พุ่น เอาไปใส่เลยใส่มือเลย เก็บอีกโน่มาเก็บอีก
เก็บไป
ยัง นี่ เอา
คนไหน
ไปเลยไปเลยเอาให้โน่เลยเอาให้เลย
เดี๋ยวพี่เปิดข้างนิดนึงนะโอเคประมาณนี้สวย โอเคครับยิ้มด้วยนะครับ
โอ้ยเก่งมากเลยเนาะน้องก็เก่งน้องเก็บส่งให้ไกล
น่าถวายยิ้มนิดนึงนะ
อันนี้อ่ะ
หนึ่งสอง
วันที่8มีนาค่อยมาลำบวงสรวงกรรมเด้อแต่ละคน
เฮ้ยดี โนโน เก่งมากเลยค่ะเก่งทุกตัวเลย
8 มีนา มาไหว้ครูประกำช้างประจำปี
เอาน้ำยา
8มีนา
เอาน้ำนั่ง
เอาน้ำเลยนะ
7 8 9 มีนา
เอาเขาไปเอาถ้วยมันเนี่ยมันไว้
ได้แล้ววันที่8
อยากลูกดินได้ก็ได้ดอก
8มีนาเริ่มวันที่7 8 9มีนา
เดี๋ยวเอาเขาไปเอาน้ำ
เดี๋ยวอย่าให้พวกตายส่งดีกาส่งไปให้ ช่วยใช้หนี้หมู่หลวงพ่อ งานบุญ
ถ้วย
เดินไม่ได้
แล้วหยาดลงพื้นดินเลยก็ได้ยิ่งดีค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นดินอยู่แล้ว
บอ แล้วมาเอาแอร์คันแอร์อ้อ
โจรจานบ่มีบ่อยู่เฮือน
เดี๋ยวสิ
เออเอามาแอร์
ขาเด้อ
ลันดาเด้อ เดี๋ยวรอแป๊บนึงไปเอาถ้วยไปเอาจานอยู่ครับ
เอาเลย
คันอยู่แล้ว
ไอ้เจ้าลันด้านเด้อ
เอ้ยให้ลูกหลานผู้ขาร่ำรวยเด้อ FC ร่ำรวยทุกคนเด้อ
อิชิตัง
ขอไปหอดไปถึงตามประกำเทวดารักษา
สัพเพปุเรนตุสังกปา
ที่ดินที่ดอนเฮือนซ่านอยู่นี่กะ
จันโทปนะระ
รักสมรักษาลูกหลานเด้อเขามาบวงสรวงมื้อนี้ให้เขาร่ำเขารวยถูกทั้งหวยรวยทั้งเงินเด้อ
โสยะ
ไปใส่ไก่มีแต่คนหักคนหอมเด้อตามประกำเอ้ยคนนับหน้าถือตาเด้อ
ดีที่สุดเลย หยาดลงพื้นดินนะดี
ธนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน
อ่ะ เปิดให้แล้วนะคะ
ตามประกำเด้ออยู่กันไหนก็มารับ จากลูกจากหลาน
ชื่อเสียงดังโด่งดังเด้
ลูกหลานเขามีความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยบ่จนร่ำรวยมั่งมี
อ บ่จนบ่ต่ำคนบ่จนบ่ไผให้คุณพระรักษา
แข็งแรงแข็งแรง 8มีนาเจอกัน
สาธุสาธุ
ที่ลานประกำใหญ่
ให้เขาร่ำเขารวยได้มาเห็นประกำได้มา
ประกำหลวง มีรูปภาพ
บวงล่ำบวงสรวงเอ
มีรูปเหมือนประกำใหญ่
้ย ไปใส่มีแต่คนหักคนหอมเด้อตาประกำเอ้ย
มาจากประกำหลวงนั่นแหละ
บอกว่าเดี๋ยวของเขา
แต่งตัวมาสวยๆเด้อ
รถป่องเขาเอาไว้
แต่งตัวไม่สวยรำไม่สวยนะ
ป้อนผลไม้นะครับผลไม้มาแล้วป้อนเลยนะ
ไป พวกกลับก่อนทีนี้นะ เอาประกันลำต่อไป
ในไลฟ์เพิ่มเติมได้เลยนะฮะ
แม่แม่คะอยากป้อนอาหารช้างป้อนได้เลยนะคะ อันนี้แม่ FC สนับสนุนมาแล้วค่ะป้อนได้เลยนะคะ
โมเมนต์ ของ
เอาน้ำ
หมูเพิ่นของหมูเพิ่น
ขึ้นรถให้เพิ่นเด้อเบิ่ง
ของหมูเพิ่น
น้ำเมา
บอสสิงห์บอกว่าให้ป้อนได้เลยเพื่อแม่แม่เขาอยากป้อน
น้ำอยู่หันแหม
ของเขาเอง
ของบ
ของเพิ่นที่มาเนี่ยไหม
เพิ่นบอกว่าแม่ซื้อแล้ว
แล้วก็ให้ป้อนกับหูแล้วบ่แม่นแม่ของหมูเขาซื้อเอง
โอ้ของเพิ่นบอก <laughs> ขอโทษพี่แอร์
เอ อ
อันนี้ค่ะผลไม้ที่พี่แอร์จะนำ ค่ะ
มา
เข้าใจ
ถ่ายรูปก่อนมา
เสียงเสียงเสียงเบิ่งบัวก่อน
ได้ ถ่ายไป
แป๊บนึงพี่สิงห์คะน้ำ4แพ็คที่เหลือตรงนั้น
เดี๋ยว
ของพระ
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปกลุ่มรวมก่อนรูปหนึ่งแล้วค่อยออกจนเหลือสุดท้ายก็เหลือครอบครัวใช่ไหม เดี๋ยวขอนางรำด้วยนะ อะไรนิดนึง
มายืนอยู่นี่
เขาอยากป้อนมากเลยตัวเล็ก
ผมจะรวมกลุ่มทีนึงใช่ไหม รวมกลุ่มใหญ่แล้วผมจะค่อยออกดึงออกดึงออกจนเหลือครอบครัว
เหลือมันต้องไปเรียกแม่ก่อนให้แม่ถ่ายด้วย
ไปเด็ก
แป๊บเดียวยาก
เดี๋ยวพี่เรียงให้เป็นหน้ากระดาษ
ได้ครับ มาเตรียม
เอาตรงแดดๆแหละเอาตรงแดดๆ
สิงเบิ้งสร้างเบิ้ง
ช้างมันคันมันหักไม้มาเกาเท้าตัวเองฉลาดมากเลยอ่ะ เออมันฉลาดมากเลย มันคันแล้วมันก็หักไม้มา
เอาของไปให้ช้างกินเลยมันอยู่นั่นมันจะนิ่งดี
ใช่ใช่
ให้กินเลยได้กินเลย
เสียเจ๊เอาของไป
โอเคโอเคครับโอเคโอเค
ใช่ครับเดี๋ยวให้ เดี๋ยวผมขอรูปนึงเดี๋ยวขอรวมในทุกคน
แจ้งเขาถ่ายเลยปัดเข่าหน่อย
เปิดได้
เลยครับเติมเลย
ไหนล่ะเอาไปน้ำโน่นเลย ยายมายายมานี่
พูดเหมือนตัวละแบบ1,000 2,000เนาะ
ลงมาเลยมาเลย
ไปรวมกลุ่มใหญ่เลยครับได้ครับ
มาถ่ายรูปมา
ได้ครับผมขอรวมกลุ่มใหญ่ที่นึงก่อนครับ
เออ
ไม่ให้กินทั้งเกลือเลยครับ น้องผู้หญิงที่นางรำมาอยู่นี่เลย
โอ้มีการซ่อน
พ่อกับแม่อยู่ตรงกลางเลยครับให้แม่อยู่
น้ำมันเอามาให้สิงอีกมั้ง
เขาป้อนกันเอง
โอเค จานหนึ่ง โอเค พี่ เดี๋ยวขอถ่ายมือถือแป๊บนึงนะ1 2 3เดี๋ยว อ่ะ โอ้ แสงก็ต่างกันเลยเดี๋ยวค่อยไปแก้เอานะครับ ก็ไปดึงเอาเนาะ โอเค เอาถุงพลาสติกออกได้ไหมครับเอาถุงพลาสติกไว้ข้างหลังนะ
เดี๋ยวไม่สวย
มันไม่ balance โทษทีผมถ้าให้พี่เป็นตรงนู้นได้ไหม
ตรงไหนคะ
ใช่ตรงมุมนะครับมันจะได้ balance งานเข้าเลย
ยิ้มเลยยายยิ้ม
เดี๋ยวต้องไปดึงแสง
ยิ้มหวานขึ้นนั่น
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามขออีกทีนะครับหนึ่งสองสามมีวิดีโอด้วยนะ หนึ่งสองสาม โอเค ทีนี้ ขอครอบครัวครับงั้นทุกท่านขอทุกท่าน
ใช่ครับออกงานครับ
ใช่
แม่มานี่ก่อน
เอาไม่ใช่ครอบครัวเหรอ
ไม่ใช่แม่บอกไม่ใช่ครอบครัว
เพิ่งหายครับเพิ่งออกมางานแรกเลยเนี่ย
อ๋อโอเค
เดี๋ยวก็ไป
งานแรกเลยใช่ไหมคะ
เพิ่งตกมันหายนะ ลพบุรีครับ20 กว่า
หนึ่งสองสาม
จานมีทั้งเลขไทยเลขอาราบิกเลย
ให้ขยับไปอีก
นี่อันนี้จาน
หน้าหนูหน้าใคร
นี่จานนี่
ผมจะ รบกวนเพียงนะพอดีหน้ามันหนัก
ไปเจเด้อ
ยังไม่อยากมาตรงนี้ได้ไหม
โอเค โอเค ดีผมเป็นรถแต่ง
สูงมากครับ น่าจะสูงสุดแล้วแหละบัวน่ะ
หนึ่งสองสามขอเชิญนะครับ หนึ่งสองสาม
เอ้า บางหลังขึ้นไปกอนหมูกอนพวกเขาหน่อย
โอเคครับพร้อมแล้วได้ครับทีนี้
ทิ้งทิ้ง
ทีนี้ผมขอพ่อคนเดียวได้ไหมพ่อกับแม่ก็ได้พ่อกับแม่ก็ได้
พ่อกับแม่ก็ได้ค่ะ
พ่อตรงนี้เลย ผมอาจจะ
โอ้ขอโทษค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นี่แหละครับผมอยากได้
ยังไม่ไปไกลเดี๋ยวก็เรียกไปตรงนู้น
ทิ้งทิ้งทิ้งมึงลุกไปมั้ย
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อคุณแม่ยิ้มไปนะ
หนึ่งสอง
สองสาม
พอละพอละพอละลาพอละ
พี่แชมป์
เออมาผมนี่สวยกว่าเยอะเลย ยอม
เดินผ่านไปเลยครับไม่เป็นไรครับ
ยายยิ้มหวานๆนะยาย ยายยิ้มอย่างเดียวไม่ต้องเบ๊ะนะยิ้ม
พี่เมาน้ำเมา อยู่ในท้องเจียวมันเกลียวให้นั่นนะ
ดีขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องให้บัวหน่อยเด้อบัวกินมันแก้ว
นะครับอาจจะตายอยู่นิดนึง พี่จ๋า
ออกก่อนนั่งออกก่อนนั่ง
แป๊บเดียว เอานะครับหนึ่งสองสามข้างหลังเห็นด้วยนะหนึ่งสองสาม ขอเผื่อนะครับ
ไปตอนไหน
ได้ไหม
โอ้ยสิงบังกูครับ
กิน ขนุนผมกิน
ขยะไหมขยะ
ชอบมาก ดีใจหลาย
พี่แอร์พี่แอร์พี่แชมป์
พ่อ
ถ่าย slow motion เลยนะ เราถ่ายธรรมดานะเดี๋ยว
ยายยิ้มยายยิ้ม
เดี๋ยวถือคอไอ้บัว
ผมขอไม้เท้าพ่อหน่อยดิหรือว่าอะไรนะ
ไหนไม้เท้าอยู่ไหน
นี่พี่หนึ่งอะไรวะไม้อ่ะเออ
อ๋อ
เครื่อง นี่แหละ
ชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายกันเนี่ย
นะครับหนึ่งสองสาม
ยายยิ้มยายยิ้มยายยิ้มยิ้ม
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้นทุกตัว ยกมือขึ้น
พี่บัวห่วงกินพี่บัว
แล้วแสดงเก่งมากนะสั่งอะไรได้หมดช้างร้อยเล่น
เดี๋ยวเราจะเพิ่งไปไกลเพิ่งไปไกล พ่อผมขอท่าเท่ๆเลยท่าแบบ
ฉากต่อไปน้องแชมป์ขึ้นช้าง ให้ช้างอุ้มนั่งตรงงวงช้างอ่ะ
ยายยิ้มยายยิ้มยายยิ้ม
ขอบคุณครับพ่อ พี่แอร์พี่แชมป์ขอยืนนี่เลยครับ ใครจะถ่ายคู่กับช้างมาตรงนี้นะครับมุมนี้ผมว่าสวยครับ
มาค่ะถ่ายได้ค่ะ
ได้ครับ
ยายผูกแขนเลยนั่งเร็ว
ครั้งหนึ่งในชีวิตลองดู ไม่ค่ะ
เดี๋ยวจะภาพเขาดีอยู่
ไม่ค่ะ ด้วยรักและ AI
เดี๋ยวเอาที่เลี้ยวแล้วล่ะ เอาใส่ล่ะนั่งเขามา
ชุดไม่ได้ชุดไม่ได้ ชุดกระทะนี้ไม่ได้
ต้องแต่งงานที่นี่นะ
ก็ไหลก็ไหลก็ไหลที่ก็ไหล ก็แขนนายกอบตด้วย
ลำซี่นี่ ลำซี่ที่กลัวขนุนหายนะกอดไว้เลย
ไปที่นี่ครับขอที่นี่
แมป
ได้เลยครับมาเลย
แมปลูกแมป
กลัวอยู่ตรงกลางเมื่อกี้แล้วเหมือนจะดูเหมือนไม่ได้
เพราะว่าของผมจะได้ช้าง
มาบ่ได้
ว่าพี่หนึ่งไหน
ไหนไหนไหนบ้าง
หายากแล้วกันเนี่ย
มาจากแนวครับ ครับผม
ถ่ายอีก
วัดหนองมนเลยเนี่ย
ไปอย่าง
ไปบวงสรวงคนอีก
ดูเหม็นดูเหม็นไม่ถึงเป็นเหม็นไหม ได้ลำกินไม่ยอมวางเลยครับ
พร้อมนะครับเป็นหนึ่งสองสามใจมากเลยหนึ่งสองสาม
ดูมือได้ลำ
ยายยิ้มยายยิ้มยิ้มยิ้มยาย
เอาไม่ได้มาเดินน้อมหน่อยเพราะว่าลงขอชุด เอามือถือใส่ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า
ไปต่อเลยต่ออีกต่ออีกยังวนเลยนะเขารอแล้ว
ผมขอเต็มตัวก่อนนะครับ หนึ่งสองสาม
นั่งแข่งกันในเอล
ก่อนนะโอเคผมขอเต็มตัวเป็นแนวตั้ง
เหม็นเหม็น
ได้หนึ่ง
เหม็น วันนี้มีอะไรอ้อนไหมเหม็น
เปลี่ยนท่าหน่อย
ฮะเหม็น
แล้ว
เอาเก็บเก็บเก็บทุกเลยมั้ง
ร้อนไหมครับ คนทำไมมันอึดเก่งอย่างนี้ แก้มแดงแล้วน่ะ โอ้โห
ครับผมครับผม
ให้เสร็จแล้วก็มาเด้อ
เด้อหมดน้ำมนต์เด้อมารดน้ำมนต์แล้วตาจะไปแล้วเด้อเนี่ยไปแล้วเด้อ
แต่ต้องยอม ได้ครับ
เพราะว่าโมงแล้วละ
ถ้าเลยไปไหน
9 โมง 6 นาที
9 โมงแล้วเนี่ยโอ้9 โมงนัด9 โมงครึ่งแล้วเนี่ย
พร้อมนะครับ
เอาโอ้เข้ามาเลย
ข้างนี้หนึ่งสองสามผมกดเผื่อนะ โอ้โหหนึ่งสองสาม เอาแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
แสดงเก่งเหลือเกินนะ
เอาแค่นั้นแหละพอแล้วเอา
นะครับ
ยายยิ้มนะยายยิ้มนะยายยิ้มนะถ่ายรูป
ขอเป็นแนวตั้งทีนึงนะครับพี่หนึ่งสองสาม
อ้าวมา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 
ตรงมีไหมชื่อแก
มารดน้ำมนต์ก่อนให้ตาผูก
มาผูกคอต่อแขนก่อนพ่อจะไปอีกแล้วจะ9 โมงแล้ว เขาดิ้น นางแอนเด้อแอนมาเด้อ
โอเคขอบคุณครับ
ไปอยู่ในกระเป๋า
เพราะว่าแสงกำลังสวย ถ้าแรงกว่านี้
เอามามาหดมาเด้อมาหดน้ำมนต์ก่อนเด้อมาเด้อมาเด้อพ่อจะไปพุ่นอีกเลยที่นั่ง มา
เดี๋ยวเราน้ำมนต์
มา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 